เพื่อไทยเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่วันนี้ครับ
โอ้โห
ดีใจกันใหญ่สิ
เอ อโอ้โหเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมครับ
ดีใจกันใหญ่ดิ ซึ่งเป็นไปตามคาดการกดดีใจยังต่อเนื่องบอกเลยแล้วกันครับ
ไปได้เลย
คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรคุณผู้ชม
โอ
ได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยคนใหม่
้ ครับ
หลังก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับบรรดาคนในพรรคเนี่ยก็ต่างออกมาส่งเสียงเชียร์นะครับเช่นคุณชลน่านเนี่ย
อ่า
ที่บอกว่าอุ๊งอิ๊งเป็นศูนย์รวมใจของชาวเพื่อไทยนะ
โอ้โห
สุดยอดสุดยอดคุณภูมิธรรมก็มา
ครับ โอ้โหต้องจัดครับ
คุณภูมิธรรมบอกว่าเราเลือกหัวหน้าพรรคจากความรู้ความสามารถไม่เกี่ยวหรอกนะว่านามสกุลอะไร เป็นไง ไง เป็นไง เป็นไงอุ้ยขีดทิ้งเลยเหรอขีดทิ้งเลยเหรอ
ก็จบสักที
อ๋อจบ
<laughs> เคลียร์ข่าวไงอ้าวโอเคข่าวนี้จบ